ป๊าดมันหมากอีหยังเนี่ยพี่น้อง คืออ้นต้นเอ็นเต้นแท้นี่เนาะ โอ้ยดกดกต้นนี้ดกอีดีครับพี่น้อง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
นี่ล่ะซุ่ม ซุ่มเหลือง
ป๊าด เกือบห้าสิบลูก
เหลือแต่มัน ว่ามันสิตาย เอาลูกมันไว้หลายหลายมันเลย
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ
มันหล่นน้ำเรื่อยก็เก็บขายไปน้ำมัน
มา บ้านนี้ พาพี่น้องมาเบิงทุเรียนบึงกาฬครับพี่น้องอยู่บ้านนาคำแค้นครับพี่น้อง โอ้สะอ่อนเนาะ ทุเรียนบึงกาฬครับพี่น้องทุเรียนภูทอกเนาะ อุ้ย สะอ่อนเด้นี่
ที่
โอ้ต้นใหญ่ไป แปลงนี้ต้นใหญ่ครับพี่น้อง อืม มา มาถามข้อมูลกับเจ้าของสวนครับ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับพ่อซื้อหยังครับนี่
สวัสดี ชื่อศักดิ์ครับ
พ่อศักดิ์เนาะอยู่บ้านหน้าคำแค้น
บ้านน้ำแค้น
หมู่ใดครับพ่อ
หมู่หกครับ
หมู่หกครับพี่น้อง
ตำบลนาแสง
อำเภอ ตำบลหน้าแสงอำเภอ
อำเภอศรีวิไล
จังหวัด
จังหวัด
บึงกาฬครับพี่น้องนะครับ
บึงกาฬ
มื้อนี้พามาเยี่ยมนะครับมาเบิงสวนนะครับ สวนทุเรียนนะครับ ของพ่อศักดิ์เนาะอุ้ยงามแต่พ่อ ป๊าดมันหมากอีหยังเนี่ยพี่น้องคืออ้นต้นเอ็นเต้นแท้นี่เนาะ อุ้ยดกดกต้นนี้ดกอีหลีครับพี่น้อง อุ้ย จักต้นละพ่อนี่ ปลูกอยู่นี่
วังสองร้อยนี่ล่ะมัน
ประมาณสองร้อยต้น
มันปลูกหลายอยู่มันตาย
อืมปลูกหลายมันตายครับพี่น้อง
มันบ่ยัง แต่ว่ากับซุ่มสามไม้กับว่าแต่ตาย
อืม
ปลูกไปไกล
สามร้อยต้น อายุจักปีครับนี่
ซุ่มใหญ่นี่สิบปี
ซุ้มใหญ่นี่สิบปีครับพี่น้องอุ้ย
สิบสิบปีนี่
สิบปีนี่ครับ ปลูก ปลูกสามไม้ก็มี
สามห้วยปลูกน้ำทุกปี
อ๋อ
<laughs> มัน
เอาสามสามไม้จักต้นเดี๋ยวนี้
ว่า เป็นร้อยกว่าต้นพุ่น
ปาด
มันมันบ่พร้อมกัน
อืมปลูกไปเรื่อยๆปลูกทุกปี
ปลูกไปเรื่อยๆ มันพื้นที่มันหลายนะพื้นที่มันสามสิบกว่าไร่พุ่น
พื้นที่สามสิบไร่
สิบคูณสิบสอง
ปลูกสิบคูณสิบสองเมตรนะครับระบบน้ำพ่อนี่ เป็นฝังดินบ่
ฝังดิน
ฝังดินเนาะ
เพราะว่าเป็นน้ำบาดาล
เป็นน้ำบาดาลนะครับ อันนี้ก็บ่ได้ยกล่องแบบสูงปานใดเนาะ
บ่บ่ยกเลยเพราะว่ามันเป็นมันเป็นดิน
บ่ยกเลย ยุนดินโน่น
ดินลาดดินโน่น
อืมแต่ว่ากะ ดันขึ้นบ่นี่
บ่ได้ดันเลยคือตัด
บ่ดันเลย
ต้นยางออกแล้วก็ปลูก
ปลูกเลย
ปลูกเลย
โอ
ก้นหลุมปลูกเลย
ครับบ่ได้ยกล่องเนาะ
บ่
บ่ได้เฮ็ดโน่นให้เพิ่นนำ
บ่
อ อืม
จังว่ามันจะตายหลายมัน
ออกลูกมาจากปีแล้วครับนี่
สามปี
สามปีนี่
ที่จริงมันก็ออกมาตั้งแต่ โดนอยู่ดอกมันหัน แต่กี้มัน ระบบน้ำบ่ทันได้ดีปานใดมันเลยบ่ บ่ทันได้
ครับผม
ได้หลาย
มันแรงน้ำเนาะ
มันแล้งน้ำน้ำบ่พอ
ปีนี้แรงแห้งน้ำพี่น้อง
ปีนี้แห้งคัก
โอ้
คือปีกายนี่ไคอยู่
ครับ
แต่ว่าปีกายนี่มันผลบ่ทันได้เป็นหมากหลาย
สองสามร้อยต้นนี่เป็นสายพันธุ์อีหยัง
เป็นหมอนทองหมอนทองก็หลง ลับแลก็
หลงลับแลก็มี
มีบ่หลายดอกมีบ่หลายต้น
มีบ่หลาย ต้นใหญ่มีบ่
มีอยู่
มีอยู่
รุ่นเดียวกันนี่แหละ
โอ้ ใส่ใส่ต้นหลงลับแลเป็นจังไดพ่อพาพี่น้องไปเบิ่งแหน่ อยู่ไสอยู่ไกลบ่ ลักษณะหมากลักษณะหน่วยมันคือกันบ่กับหมอนทอง
มันก็คล้ายๆกันนี่ละ
คล้ายๆกันแม่นบ่ครับ
คล้ายๆกันแต่ว่า ลูกมันสี สีบ่ใหญ่ จัดคือหมอนทอง
อืม
เบิดอย่างใหญ่ก็
หน่วยสิบ่ใหญ่ปานใด
เบิดอย่างใหญ่ก็สามโลสามโลกว่า
ปาด
หมอนทองมัน
จักโลหน่วยหนึ่งใหญ่สุดอยู่แปลงเฮาน่ะ
ฮอดเจ็ดเจ็ดแปดโลก็มีเลย
ปาด
ขันมันสมบูรณ์ครับ
สะออนปาดต้นนี้ไหม จักหน่วยนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
นี่ล่ะซุ่ม ซุ่มหลง
ปาด
บ่
เกือบห้าสิบลูก อันนี้หลงบ่นี่พ่อ
หลง
หลงลับแลวะทีนี่ โอ้หลงลับแลครับพี่น้อง เบิ่งไกลๆเนาะพ่อเอาฟางหอยเนาะ
ไว้แต่มัน ว่ามันสิตายมัน เอาลูกมันไว้หลายหลายมันเลย
อืม
ใบร่วงนี่มันแรงมาก
แหม่
น้ำบ่ถึง
เนาะน้ำบ่ถึงเนาะมันแรง โอ้ดกเนาะ หน่วยบ่ใหญ่เนาะ
หน่วยบ่ใหญ่ปานใดดอก
ครับ หลงลับแลครับพี่น้อง
อันนี้ซุ่มเนี่ยมัน เขาแต่เป็นปีแรก
อันนี้กับหมอนทอง
ซุ่มนี่หมอนทองหมดแถว
เป็นปีแรก
เป็นปีแรก ห้าปีนี่ซุ่ม
ปาด จักปีนี่พ่อตัวนี้
ห้าปี
ตัวนี้ห้าปีครับพี่น้องปา
ห้าปีเต็ม
ด คือสะออนแต่นอบัดนี้ อุ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะ หมอนทองเด้อพี่น้องเด้อ อ้นต้นเอ็นเต้นอุ้ยสะออน พูดน่ะ สูงๆก็มี บักเงาะบ่จับหน่วยบ่ครับปีนี้
บ่เพิ่งเป็นดอกมา
บักเงาะก็มีครับเพิ่งเป็นดอกครับพี่น้อง
มันมันก็เป็นเที่ยนึงแหละมันนั่งบ่ติดมันแรงบ่ได้ให้น้ำมัน
เอา ครับ เอาพอซักผ้ายางเมืองทางนี่เนี่ยอันนี้ต้นเอียงนี่ ทุเรียนของสายพันธุ์
ของหมอนทองคือกัน
หมอนทองคือกัน
แถว
โอ้ยหมอนทองจะหน่วยใหญ่เนาะเกต
สัง
มันนั่ง
ตามที่ผมสังเกตเบื้องนี่หมอนทองนี่ต้นจะเลี้ยวๆเนาะ ถ้าเป็นหลงลับแลนี่งามันจะออก ขยายออกด้านข้างเนาะเป็นบ่พอ
เออมันมันมาจากตาก
โอ้ โอ้
นี่ครับสำหรับใครที่
บ่สัตว์
งามันอยากตากจังหน่อย
เที่ยวภูทอกแล้วอยากได้ของฝากเมื่อครับมาสวน พ่อซิดบ่ครับ
พ่อศักดิ์
พ่อซัก
สวนพ่อศักดิ์ครับพี่น้อง
ใครมาเที่ยวภูทอกแล้วครับอยากได้ทุเรียนเมืองกาญไปกินครับ
เอาต้นนี้บ่ติด หมากเนาะ
ต้นนี้บ่ติดจังวะ
แถวนี้อายุจักปีพ่อ
มันมีห้าปีแถวนี้
ห้าปีโอ้ เริ่มติดน้อยติดดอกตั้งแต่อายุจักปี
มันเริ่ม มันเริ่มเป็นแต่ปีกายนี่
โอ้สี่ปีก็ได้เก็บแล้ว
สี่ปี แต่ว่าอันมันแล้งมันเลยเอาลูกบ่ได้
อืม
อันนั้นเป็นร่องเป็นร่องไปนี่ย่านสงสัยมันตายแล้วครับเนาะ
มันตาย
โอ้
มันซี่แหละ
พ่อก็ปลูกสามไปนำ
ตาย แม่งด้วง จ๋อจนเหลือแต่แกน
โอ้ใส่ผ้าไปเบิ่งเนี่ย
เนี่ย
ด้วงกินต้นทุเรียนครับพี่น้อง
ยาแดงๆท่าอยู่
โอ้
ซ้ำกันละกับต้นมักมี่มักม่วง
อืมด้วงกินเนาะ
ด้วงมัก
โอ้นี่ครับผมเพิ่มเพิ่มมาตาย
ต้นใหญ่ อันนี้ก็สามไม้บ่นี่
แต่ว่า เออสาม ไป แต่ว่ากันหลายปีแล้วล่ะมันไม่ใช่เถอะ
ครับ
แต่ว่าปีนี้แบ่งให้ลูกจากหลักกับขึ้นไปพุ่นแบ่งให้ลูกให้ลูกสาว
จักต้นละแบ่งให้ลูก
ประมาณ สี่สิบห้าสิบนี่แหละ
อืมให้ลูกเบิ้งดูแลเอาเองเลย
ให้เขาดูแลเองมึง
อืมอ๋อต้นนี้ก็หลายครับพี่น้อง อันนี้ก็หมอนทองเนาะพ่อ
หมอนทอง
โอ้สะออนเด้พี่น้อง สะออนเนาะ
นะครับ ใครอยากกิน
ดกครับพี่น้อง
หรือว่า
มันนั่ง
มาเล่นภูทอกนะมาแวะได้ครับ
ป๊าดมีแต่หน่วยใหญ่ๆครับพี่น้อง
นะครับ บึงกาฬเขาก็มีทุเรียนนะครับ
เนาะ โอ้ยดกดกดก
มันลูกบ่ใหญ่ปานใดปีนี้
บึงกาฬบ้านเราก็มีทุเรียนนะครับนี่
งาม ปลูกมั่นพร้อมบ่นี่ปีที่แล้ว
เออ
ปลูกมั่นพร้อมโอ้ย
ปีแล้ว ลูกเอามันมาปลูกใส่ มันห่างอะนะ
ครับ โอ้ย พวกนี่ไหม สุกไปพ่อนี่
ยัง
ยังอีกจักมือ
ยังว่าเขานัดไว้อันวันที่ห้าเดือนที่มา
ขอนัดวันที่ห้าเดือนมิถุนา
เดือนเดือนหน้านี่
เดือนหน้าก็คือมิถุนาแม่นบ่
เดือนกรกฎา กรกฎา
อืม
แต่ว่าก็ซุ่มเป็นไม้ก็ยังมี
ครับ เอาพาพี่น้องมาเบิ่งสวนเนาะของพ่อศักดิ์ครับอยู่บ้านนาคำแ